ติวเข้ม HSK by PoppyYang 老师วันนี้นะคะ PoppyYang ซื้อก็เตรียมไวยากรณ์ที่แบบว่าเจอบ่อยๆในข้อสอบ HSK นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เตรียมพร้อมและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้ก็คือ一边什么一边什么นั่นคือ一边จุดๆๆ一边จุดๆๆนะคะ เวลาที่เราเจอโครงสร้างไวยากรณ์แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนนึกทันทีเลย อ๋อ มันเป็นการบอกว่าเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ขึ้นพร้อมๆกัน หรือว่าเป็นการทำสองสิ่งพร้อมๆกันในเวลาเดียวนะคะ คือสองสิ่งนี้ทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ一边开车一边听音乐一边开车一边听音乐ก็มีความหมายแปลว่าอะไรอะเริ่มจากคำว่า一边一边พอเราได้ยินปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าสองสิ่งนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย เราก็ไปดูต่อว่า เอ๊ะ开车แปลว่าอะไร听音乐แปลว่าอะไรนะคะ开车แปลว่าขับรถ ส่วน听音乐แปลว่าฟังเพลงนะคะ听คือฟัง音乐แปลว่าเพลง一边开车一边听音乐ก็มีความหมายแปลว่า ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ขับรถไปด้วยนั่นเองค่ะ หรืออย่างเวลาที่เราอยากจะพูดว่าเราเนี่ยนะคะ กินข้าวไปด้วย แล้วก็ดูทีวีไปด้วยไหมคือเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันเลยคือ กินข้าวด้วย แล้วก็ดูทีวีด้วย คราวนี้เราก็ต้องใช้一边一边เข้ามาช่วย แล้วเราก็นึกคำศัพท์ว่า เอ๊ะคำว่ากินข้าวคืออะไรอ๋อ吃饭吃饭แปลว่ากินข้าว ดูทีวีนะคะ หรือดูโทรทัศน์ก็คือ看电视看电视看แปลว่าดูส่วน电视ก็คือทีวีหรือโทรทัศน์นะคะอ่ะคนนี้ก็มารวมประโยคค่ะเป็น一边吃饭一边看电视再来一遍一边吃饭一边看电视ก็คือกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยค่ะ หรืออย่างบางคนเนี่ยนะคะ ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็นึกเอ๊ะคำว่าเรียนคือ学习ใช่ไหมคะ学习ก็คือเรียนส่วนทำงานก็คือ工作แล้วก็รวมประโยคค่ะ โดยใช้一边一边เข้ามาช่วยนะคะ ก็จะเป็น一边学习一边工作อีกรอบนึงนะคะ一边学习一边工作ก็คือแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่ประธานได้ด้วยนะเขาเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ก็แค่เติมคำว่า他ไว้หน้าประโยคได้เลยก็คือ他一边学习一边工作ก็คือเขาเนี่ยนะคะ เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ PoppyYang เราซื้อจะฝากการบ้านเอาไว้นะคะ นั่นคือถ้าอยากจะแต่งประโยคนี้ก็คือแบบว่า ฟังไปด้วยแล้วก็จดไปด้วย จะพูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไรนะคะ โดยใช้โครงสร้างประโยคไวยากรณ์อันนี้คือ一边จุดจุด一边จุดจุดแบบนี้เลยนะคะอ่ะทวนใหม่นะคือ ฟังไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยมันต้องนึกคำศัพท์นะคะคำว่าฟังพูดว่าอย่างไร แล้วก็จดพูดว่าอย่างไร เอาไว้เดี๋ยวจะมาเฉลยอีกทีนึงค่ะ พิมพ์คำตอบใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ HSK นะคะ PoppyYang ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอทำข้อสอบเก่าบ่อยๆนะคะ ท่องศัพท์พร้อมกับดูประโยคตัวอย่าง แล้วก็ดูไวยากรณ์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่าเอาแต่ท่องศัพท์อย่างเดียวนะ เพราะท่องเดี๋ยวก็ลืมเราต้องทำไปด้วยนะคะ ก็สามารถนะคะมาลงเรียนในคอร์สติวเข้ม HSK PoppyYang ซื้อก็เปิดแล้ว HSK สาม HSK สี่ HSK ห้า ก็สามารถที่จะมาลงติวเรียนรู้ด้วยกันได้นะคะ จะได้เพิ่มความมั่นใจก่อนสอบนะคะ ใครมาจากไลฟ์นี้นะคะ สามารถแคปภาพแล้วส่ง inbox ไปที่โรงเรียนสอนภาษาพอละหรือว่า ไลน์ at PoppyYang ได้เลยนะคะ ไปขอราคาพิเศษจาก PoppyYang เราซื้อได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ 再见。